อย่าเพิ่ง Selftalk กับตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณนะคะยังไม่รู้เรื่องนี้ อันนี้ฟ้าตั้งใจที่จะมาตอบคำถาม เพราะว่ามีพี่หลายคนนะคะ ถามฟ้าในเรื่องของการ Selftalk หรือว่าพูดกับตัวเอง ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในแวดวงของการพัฒนาตัวเอง หรือว่าการฝึกสมาธิเนี่ย เราจะเคยได้ยินคำว่า Selftalk หรือว่า Self Affirmation Selftalk ก็คือการที่เราอะค่ะพูดคำพูดดีๆกับตัวเรา เหมือนให้เข้าไปในจิตใต้สำนึกอะค่ะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงร่างกายของเรา ทีเนี้ยมันมีดาบสองคมเนาะ เราจะต้องรู้วิธีการที่จะเลือกคำอะค่ะ เพราะถ้าเราเลือกไม่ถูกอะ สิ่งเนี้ยกลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่กว่าเดิม แต่ก่อนที่ฟ้าจะพูดวิธีการเลือกอะค่ะ เราจะต้องรู้ก่อนว่าไอ้คำพูดเนี้ยค่ะ มันส่งผลต่อร่างกายของเราจริงๆใช่ไหม มีการทดลองนะคะ โดยดอกเตอร์มาซารุ อิโมโตะเนี่ย เป็นคนที่เขียนหนังสือชื่อว่า Hidden Message from Water คือท่านได้ทำการทดลองค่ะ คือเอาน้ำนะคะ มาใส่แก้วเนาะ แล้วก็แก้วนึงอะค่ะ เราเขียนว่าแบบฉันรักเธอ ส่วนอีกแก้วนึงอะค่ะ เขียนว่าแบบฉันเกลียดเธอ เสร็จแล้วก็ตั้งทิ้งไว้นะ แล้วก็เอาน้ำอะค่ะ มาเข้ากล้องจุลทรรศน์ และพบว่าน้ำที่เขียนว่าฉันรักเธออะค่ะ เป็นผลึกที่แบบสวยงามมากทุกคน ส่วนน้ำนะคะ ที่มาจากแก้วที่บอกว่าฉันเกลียดเธออะค่ะ คือผลึกของน้ำอะมันแบบไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยอะค่ะ สิ่งเนี้ยบอกว่าคำพูดหรือว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยส่งผลต่อโมเลกุลหรือว่าผลึกของน้ำ พอยต์สำคัญก็คือร่างกายเรานะคะ มีน้ำมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดนะคะ สิ่งที่เราคิดเนี่ย เขาคือแรงสั่นสะเทือน เขาย่อมส่งผลต่อโมเลกุลของน้ำ และแน่นอนว่าส่งผลต่อร่างกายของเราด้วยอะค่ะ ทีนี้ร่างกายเรานะคะ มีสามอย่างที่กำหนดความเป็นเรานะคะ หนึ่งก็คือความคิด สองคือคำพูด และสามคือการกระทำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราแบบมีในทุกวันนี้อะค่ะ เกิดจากการสามอย่างเนี้ยที่มันบล็อกเราอยู่ทำให้เราเป็นเราทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนจากสามอย่างก็คือความคิด คำพูด และการกระทำค่ะ ทีนี้อีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ที่จะยืนยันได้ว่าคำพูดหรือว่าสิ่งต่างๆ ข้อมูลต่างๆเนี่ยอยู่ในร่างกายของเรา คุณเคยไปแบบตรวจเลือดไหม เวลาที่เราไปตรวจเลือดเช็คคอเลสเตอรอล เช็คน้ำตาล เช็คไตรกลีเซอไรด์อะค่ะ รู้สึกไหมคะ คือเขาจะต้องดูดเลือดเราไปถูกไหมคะ แล้วเอาไปวัดข้อมูล เพราะฉะนั้นเนี่ยในเลือดอะสิ่งที่เราเห็นแค่ว่าเป็นเม็ดเลือดอะค่ะ จริงๆแล้วว่าเลือดเรามีการบันทึกข้อมูล เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารับมาแต่ละวัน ความคิดที่เราพูดกับตัวเอง สิ่งที่เราพูดกับตัวเองเนี่ย มันอยู่ในกระแสเลือด อยู่ในเซลล์ของร่างกายเรา แล้วมันทำให้เราอะเป็นเราทุกวันนี้ค่ะ ทีนี้ในการที่เราจะเลือกบท Self Talk หรือว่าบทที่เราจะพูดกับตัวเองเนี่ย ก็จะมีคำพูดดีๆใช่ไหม หลายคนคงเคยได้ยินเช่นแบบ ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นเศรษฐีร้อยล้าน ฉันเป็นความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ point ของการที่เราจะเลือกคำพูดนะคะ สิ่งนั้นนะคะจะเปลี่ยนเราเมื่อเราเชื่อในคำพูดนั้น ทุกคนฟังฟ้าอีกทีนะคำพูดนั้นนะคะจะส่งผลกับเราเมื่อเราเชื่อว่าเราเป็นสิ่งนั้นหรือว่าเป็นคำพูดนั้นนะคะจริงๆคำถามเราอะต้องย้อนกลับมาถามตัวเองว่าวันที่เราพูดว่าฉันเป็นคนร่ำรวยอะฉันรู้สึกแบบนั้นไหม หรือวันที่ฉันบอกว่าฉันเป็นคนมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะคุณรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่า มันเป็นดาบสองคมตรงที่ถ้าเกิดคุณพูดคำนั้นนะคะแล้วคุณสามารถรู้สึกได้นะสิ่งนั้นจะส่งผลต่อโมเลกุลในร่างกายของคุณค่ะแต่ในวันที่คุณพูดออกไปอ่ะคือคุณพูดแค่คำที่ออกจากปากอะค่ะแต่คุณไม่สามารถเชื่อได้ว่ามันเป็นสิ่งนั้นจริงๆมันยิ่งทำให้คุณนะคะรู้สึกขาดแคลนแล้วก็รู้สึกแย่เข้าไปอีกอะค่ะ ในวันที่เราทำสมาธิอะค่ะเราเปลี่ยนคลื่นสมองเนาะแล้วเราก็ self affirmation หรือว่าพูดสิ่งดีๆกับตัวเองอะแต่พอเราลืมตามาเราพบแต่ความขาดแคลนอะเราพูดว่าฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นเศรษฐีร้อยล้านแต่คุณลืมตาขึ้นมาค่ะคุณเจอบิลค่าไฟคุณเจอบ้านที่มันยังไม่โอเคมันเจอชีวิตที่มันยังไม่โอเคอะค่ะมันเริ่มเห็นความต่างของสิ่งที่อยู่ในสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่อยู่ในปัจจุบันยิ่งคุณเห็นความต่างคุณยิ่งเห็นถึงความขาดแคลนและเมื่อคุณเห็นแต่ความขาดแคลนคุณยิ่งเอาสิ่งนั้นนะคะกลับมาตอกย้ำตัวเองว่าฉันไม่สามารถรวยได้ฉันไปกว่านี้ไม่ได้ฉันมีชีวิตที่ดีกว่านี้ไม่ได้อันเนี้ยมันก็เลยเป็นดาบสองคมของการที่เราอะค่ะ Selftalk แล้วพอมาถึงตรงเนี้ยเราจะแก้ยังไงสำหรับฟ้านะคะถ้าเกิดว่าคุณสามารถเชื่อคำนั้นได้นะคะให้คุณพูดสิ่งนั้นกับตัวเองไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เชื่อในคำนั้นนะคะให้ลองเปลี่ยนคำนะคะจากฉันเป็นคนร่ำรวยอะค่ะให้ลองเปลี่ยนเป็นสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาฉันเงินทองความอุดมสมบูรณ์กำลังจะเข้ามาหาฉันทุกคนสังเกตไหมคะว่าฟ้าเปลี่ยนคำเป็นคำว่ากำลังจะหรือว่าแบบเหมือนกับเป็นการเคลื่อนที่ของพลังงานการเคลื่อนที่ของเงินที่กำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาฉันเวลาที่เราบอกว่ากำลังอะค่ะเราจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยแบบสิ่งเนี้ยมันกำลังจะเข้ามาหาเราเว้ยมันเหมือนกับทำให้เราเชื่อได้มากกว่าว่าสิ่งเนี้ยกำลังจะเข้ามาจริงๆทุกคนลองลองค่อยๆจับความรู้สึกดูอะค่ะถ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเชื่อนะคะว่าสิ่งเนี้ยเกิดขึ้นกับคุณไปแล้วไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็ตามให้คุณใช้คำนั้นไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เชื่อนะคะให้คุณใช้เป็นประโยคที่กำลังจะเข้ามาสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นเงินกำลังจะเข้ามาค่ะแล้วมากกว่าการที่คุณนะคะพูดอะไรกับตัวเองนะคะคือการที่คุณน่ะใช้ชีวิต อันเนี้ยฟ้ารู้สึกว่าไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยนะคะ แล้วกลับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ point ของ self affirmation ที่จะทำให้เปลี่ยนชีวิตคุณไม่ใช่แค่คำพูดว่าคุณพูดอะไรนะคะ แต่คือการที่คุณนะคะใช้ชีวิตยังไง หมายความว่าเราจะทำสมาธินะคะ self affirmation พูดคำพูดดีๆกับตัวเองใช่ปะเสร็จแล้วคุณหยิบคำว่าสตินะคะ ออกมาใช้ชีวิต หมายความว่าตอนที่คุณใช้ชีวิตอะค่ะ คุณจะต้องใช้ชีวิตด้วยการให้ออกไป เราจะให้คนอื่นได้เมื่อเรามีสิ่งนั้นมาแล้ว เราจะแบ่งปันออกไปได้เมื่อเรารู้สึกว่าเรามีมากพอที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่น แต่คุณอย่าเพิ่งคิดว่าคำว่าให้ในที่นี้ค่ะ จะต้องเป็นการให้แบบเงินเยอะๆ เป็นการบริจาคเงินเยอะๆ ไม่ใช่เลยนะคะ การให้ในที่นี้แก่นของการให้คือความรู้สึก แก่นของการให้คือความรู้สึก เพราะความรู้สึกคือการสั่นสะเทือน มันอาจจะไม่ต้องให้ด้วยเงินนะคะ คุณอาจจะให้เป็นการให้รอยยิ้ม ให้รอยยิ้มกับคนที่คุณเดินผ่านไปผ่านมา ให้คำขอบคุณกับแม่ค้าที่เขาแบบจ่ายของให้กับคุณนะคะ ขอบคุณกับพี่ยามที่เขาจ่ายบัตรจอดรถให้กับเรา ขอบคุณให้กับลูกค้าที่เขามาซื้อของให้กับเรา ให้ด้วยคำขอบคุณ ให้ด้วยรอยยิ้ม ให้ด้วยความรู้สึกรัก ให้ด้วยความรู้สึกห่วงใย บางทีแค่เป็นการถามแฟนเราว่าแบบวันนี้เหนื่อยไหม โอเคหรือเปล่า มีอะไรจะเล่าให้เราฟังไหม คุณไม่ได้จ่ายสิ่งนี้ด้วยเงิน แต่มันเป็นความรู้สึกรัก ความรู้สึกดีที่เราให้ออกไปอะค่ะ โลกใบนี้นะคะ คือความสมดุล คุณจะได้สิ่งใดกลับมานะคะ คุณจะต้องจ่ายออกไปก่อน คุณก็เลยจะได้ยินคำว่ายิ่งให้ยิ่งได้รับอะค่ะ เพราะว่ามันคือการหมุนเวียนของพลังงาน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณออกมาจากสมาธิ ใช้ชีวิตด้วยการให้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการหมุนของพลังงานค่ะ เมื่อจ่ายออกคุณจะได้รับกลับมา เมื่อจ่ายออกคุณจะได้รับกลับมา คุณสังเกตกันง่ายๆก็ได้นะคะ น้ำตกไม่มีวันเน่า เพราะน้ำตกคือการไหลเวียน คือการไหลของพลังงาน แต่น้ำที่เน่าคือน้ำที่อยู่นิ่ง ธรรมชาติบอกเราเสมอนะคะ สายลม การไหลผ่านบ้านที่ดีที่เขาเรียกว่าฮวงจุ้ยค่ะ จะต้องเป็นบ้านที่มีลมไหลผ่าน เอ่อ เพราะว่าลมเนี่ยเขาขับไล่พลังงาน มันคือการไหลเวียน จะต้องมีการไหลเข้าและมีการไหลออก ธรรมชาติสอนให้เรากินให้อิ่ม และรู้วิธีการที่จะขับถ่ายออกไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้วิธีที่จะได้รับเมื่อเราให้ออกไป เมื่อเกิดการให้จะเกิดการกระแสไหลเวียนของพลังงานค่ะ เราจะรู้สึกสมบูรณ์ เราจะรู้สึกว่าเราคู่ควรได้รับสิ่งนั้นนะคะ เราจะรู้สึกถึงความร่ำรวย รู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ เมื่อเรารู้จักที่จะให้ออกไป เมื่อกระแสของความให้ออกไปออกไปนะคะ เราจะค่อยๆได้รับสิ่งดีๆ แล้วคุณจะต้องใช้สายตาแห่งปัญญา ใช้สติอะค่ะ ในการรับรู้สิ่งดีๆที่ค่อยๆเข้ามาหาเราอะค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยสิ่งดีๆนั้นน่ะเขาไม่ได้เข้ามาเป็นก้อนใหญ่ๆอะค่ะ เขาจะค่อยๆมาแบบทีละเล็กทีละน้อย ขอให้เราค่อยๆมองเห็นสิ่งนั้นนะคะ เงินเท่าไหร่ก็ตามจะเล็กน้อยเท่าไหร่ก็ตามให้คุณเห็น เห็นแล้วขอบคุณ ขอบคุณเป็นการดันโฟลว์หรือว่าดันพลังงานให้ค่อยๆไหลเข้ามาแบบมากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เลือก self affirmation เลือกคำพูดที่จะพูดกับตัวเราให้ถูกนะคะ พูดตอนทำสมาธิ หยิบสติออกมาใช้ชีวิต ใช้ชีวิตด้วยการแบ่งปันออกไป ใช้ชีวิตด้วยการให้ เมื่อกระแสของความอุดมสมบูรณ์ค่อยๆไหลเวียนนะคะ คุณจะค่อยๆเจอความอุดมสมบูรณ์นั้น จะค่อยๆเจอความโชคดีด้วยตัวคุณเองค่ะ